สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้ว unbox รองเท้าวิ่ง กล่องสีน้ำตาล เดาไม่ออกใช่ไหมว่ายี่ห้ออะไร ไม่ใช่ Altra เหมือนคราวที่แล้วนะ สีน้ำตาลใช่ป่ะ ไม่ใช่ครับ ภูมิใจนำเสนอครับ Norda ครับ ที่เขาเคลมกันว่าเป็นรองเท้าเทรลที่ดีที่สุดในโลก เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันเป็นยังไงบ้าง ดีที่สุดในโลก โอเค กล่องก็พรีเมียมแล้วอะ มีถุงผ้า โอ้ ถุงก็ดีนะ ดีเลย แหม มันช่างสวยงาม นี่ครับ รุ่นนี้คือ Norda 001 ครับ จะเป็นตัวแรก เป็นรุ่นแรกของ Norda เลยที่ออกมาขายเนาะ ก็สำหรับตัวนี้คือมันรวมสิ่งที่ดีที่สุดที่หาได้ในโลกนี้ก็ว่าได้ที่มารวมอยู่ในรองเท้าเทรลคู่นี้ครับ ก็สำหรับ Norda 001 นี่เป็นรองเท้าเทรลนะ ก็เริ่มกันด้วย Upper เลยครับ Upper ตัวนี้ นี่ที่เพื่อนๆเห็น จะเป็นการถักแบบนี้ อันนี้คือชิ้นเดียวนะ อันนี้คือมันเป็นแบบชิ้นเดียวทั้งแผ่นน่ะ แล้วก็เอามาขึ้นรูปเป็นอย่างนี้เลย ไม่ได้แบบเอามาเย็บอ่ะ มันเป็นผ้าไฟเบอร์ Dyneema ครับ ที่เขาว่ามันแข็งแรงและทนกว่า Kevlar เอามาทำเป็น upper ตัวนี้ ส่วนเชือกก็เหมือนกันครับ นี่ เชือกนี้ก็เป็นไฟเบอร์เป็นตัว Dyneema เหมือนกัน นี่เขาจะมีเป็นป้าย เนี่ย ป้ายเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดู อันไหนนะ นี่ครับ เป็น Dyneema นะ ก็ส่วนลิ้นของ Norda 001 เนี่ยก็จะ บางๆนะ นี่บางๆเหมือนกัน แต่ตัวตรงกลางเนี่ย ตรงกลางลิ้นเนี่ย ก็จะแบบมีบุเป็นเหมือนหนังอะไรตรงเนี้ย ตรงเนี้ย แข็งๆขึ้นรูปอยู่ ส่วนด้านล่างของตัวลิ้นก็จะเป็นผ้า ไดนีม่าเหมือนกัน ตัวลิ้นอันนี้ก็จะ ติดกับตัว รองเท้าเลยครับ นี่ติดกับตัวรองเท้าด้านในเลย มันก็ทำให้ เวลาวิ่งมัน ไม่ปิ้นซ้ายปิ้นขวาเนาะ ส่วน ตัว insole เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ถอดได้ไหมถอดได้ครับ โอ้ ตัว insole ดีนะ insole มันเหมือนเป็น โฟม จะว่าเนี่ยมันเป็นเนี่ยเพื่อนๆดูดิ มันเป็นเม็ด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 อ่ะ มันเหมือนจะว่าเป็นเหมือนโฟมในรองเท้าพวก ไนกี้พวก Saucony ตัวท็อปอะพวกเอนโดฟินอะไรพวกเนี้ย ก็มีความหนาอยู่ระดับหนึ่งเลยนะ นุ่มด้วย ตัว insole เขานุ่มนะ ก็อย่างตัวอันนี้ น้ำหนักจะอยู่ที่268 กรัม แล้วก็ drop จะเป็น drop 5 ข้างหลังเนี่ยจะสูง 26 ข้างหน้าจะ 21 จะเป็น drop 5 ครับ ส่วน midsole ตัวนี้เพื่อนๆก็เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันเขียนว่า Vibram ปกติ Vibram ก็จะไม่ทำแบบ midsole โฟมให้รองเท้ารุ่นไหนเลยไม่เคยเห็นครับ แต่ทำให้ Norda ครับ มันก็จะออกนุ่มๆหน่อยนะ นุ่มๆเด้งๆ ส่วนตัว เอาโซครับ ก็ Vibram เหมือนกันครับ แล้วเขาออกแบบมาพิเศษสำหรับ Norda เลย มันก็จะเบากว่าปกติ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น Mega Grip ครับ นี่ครับ Vibram Mega Grip ก็จะเบากว่าปกติที่เป็น พื้น Vibram ทั่วไปเนาะ ก็สำหรับ ตัว Norda 001 อันนี้ ก็ เขาเคลมไว้นะที่อย่างที่บอกแต่ต้นว่ามันคือรองเท้าเทรลที่ดีที่สุดในโลกก็คือรวมแทบจะรวมทุกอย่าง มาอยู่ในรองเท้าคู่นี้สิ่งดีๆ ทั้งหน้าผ้า Dyneema ที่แข็งแรง ทั้ง ขนาด insole ยังเป็นแบบโฟม เลยแบบดีเลยอะ่ะ midsole ก็ยังเป็น Vibram เลยที่ไม่เคยทำให้รองเท้าคู่ไหนเลยด้วย ส่วนเอาโซก็เป็น ออกแบบมาใหม่สำหรับ Norda โดยเฉพาะก็เป็น Mega Grip ด้วย ก็ เพื่อนคนไหนอยากลองก็ลองไปหามาลองใช้ดูนะ อย่างผมเนี่ยมีโอกาส ได้คู่นี้มาก็คือ มันก็คือตอนช่วง Shopee อ่ะ ใน Shopee มันก็จะมีลดราคา อะไรอะ3344อะไรเงี้ย ช่วงกลางเดือนอะไรเงี้ยก็มี คือผมได้มาแบบ คือถูกอ่ะ คือถูกแบบถูกจนต้องซื้ออ่ะ เออ ไม่ซื้อไม่ได้อ่ะ ก็มีโอกาสได้ลอง ได้มา เดี๋ยวก็จะไปลองเทรลดูครับ ก็Norda ตอนนี้มันมีถึง 3 รุ่นแล้ว มีตอนนี้คือ 001 เนาะ แล้วก็เป็น 002 002 ก็จะบางกว่านี้ แล้วก็ตัว อะไรอ่ะ ตัวด้านหลังเนี้ย มันจะเตี้ยกว่านี้หน่อย อย่างตัวเนี้ย จะสูง สูงจนถึงใต้ตะตุ่มเลย ด้านในก็จะมีอย่างเงี้ย เป็นนวม แต่ไม่ได้นวมนิ่มนะ ก็จะมีแน่นๆหน่อย มันก็จะเอาไว้แบบ อกกระชับตรง เอ็นร้อยหวายเนาะ แล้วอีกรุ่นหนึ่งคือ 003 ก็จะเหมือนรองเท้าแบบ slip on นะครับ แต่เป็นรองเท้าเทรลนะ แต่แบบสวมไม่มีเชือก ลองไปหาดูกันได้ครับ ใน เว็บอะไรเงี้ย มี อย่างผมเห็นของร้าน ING อ่ะ เขาเป็นเหมือนตัวแทนจำหน่ายเนอะลองเข้าไปดูได้ครับ ก็ สำหรับ Norda 001 วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจลองไปหามาใช้ดูครับ คือวัสดุทุกอย่างมันดูพรีเมียมมากอะของจริงนี่คือดูดีและสวยมากครับ ชอบเลย สวยมาก ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ก็ ยังไงครั้งหน้าจะเป็นรองเท้าคู่ไหน เดี๋ยว มารอดูกันครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ